เออ
ร้าน
แว่เด้อ
อเมริกาก็ยังมาซิม
โอ้ มาแต่อเมริกาพุ่นนะ
ท่านทูต
ท่านทูตขอโทษ
มา แขกต่างแขกนี่มาฮันนี่เลย แขกต่างแขก
เส้นเชียงขวางมารู้จักเลย
อ๋ออุ่นเลยนะพี่น้องจานยังอุ่นๆอยู่เนี่ยก็ฉีกกินนิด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 แล้วก็กินกับข้าวเหนียวที่เขานึ่งมาใหม่ๆนะก็สดร้อนๆเนาะ
โถ่
อุ้ยเครื่องในแบบเน้นๆเลย โอ้ ลาบงัวเชียงขวางพี่น้องอุ้ยไม่เคยเห็นนะ ครับพี่น้องสวัสดีครับได้กลับเชียงรายแล้วพี่น้องเรามี ฮะ ไม่ใช่เชียงรายเหรอ ไม่ใช่ประเทศไทยเหรอเนี่ย
อันนี้ปั๊มปตทที่เชียงขวาง
อ๋อสวัสดีครับ FC ครับเจียงไฮ้สู่ลาวใต้ครับวันนี้มาอยู่กันที่ แขวง
เชียงขวาง
ไม่ใช่เมืองเชียงขวางนะแขวงเลยนะเมื่อวานจำชื่อแขวงไม่ได้ละ วันนี้ จะไปกินลาบเติมแวะปั๊มปตทที่เชียงขวางครับมีปั๊มเดียวปั๊มใหญ่นี่แหละเลยปั๊มปตทไปนิดนึงเขาบอกว่าลาบแซบเชียงขวางใครมาก็ต้องมาชิมเมื่อกี้ EP ก่อนหน้าพ่อค้าเขาบอกว่า มาเด้อ ชื่อร้านเขาเลยนะลาบแซบเชียงขวาง เติมลมก่อนเธอดูสภาพรถเรา หมุนอุ้ยปุ้ย รู้สึกยางอ่อนมาหลายวันอาหารที่เติมไม่มี เอา32เท่าไหร่ละโอ้ไม่24เองอ่ะ มีลมอยู่24มาได้ยังไง มาได้ยังไงข้างหน้าก็ไม่มีอย่างเงี้ยเดี๋ยวเติมหมดเลย เอาโอเคไปลมแป๊บนึงครับ โอ้ยอย่าเพิ่งกินจะคิดถึงแล้วเนี่ย
แต่ว่าดมกลิ่นก่อนว่าข้าวจี่ทาปลาแดกมันเป็นยังไงเมืองลาว
สวัสดีสวัสดีผู้จัดการอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ออกจากปั๊มปตทมานิดนึงจะเห็นป้ายเลย เหลืองๆใหญ่ๆนี่ออกจากปั๊มมา100 เมตร มีคนแนะนำเรามาดูรถจอดเต็มเลยเธอ นี่ ลาบแซบเชียงขวางครับพี่น้องอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ฮุนได นี่โอ้มีหมองจอดรถบอดอ นี่แหละตรงนี้แหละพี่น้อง จอดหน้าร้านเลยเนาะ นี่มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง มาแล้วครับนี่ ลาบแซบเชียงขวางโอ้โหมาถึงที่ไม่ต้องเกียมาถึงถิ่น ชิมกันสักหน่อยลาบแซบ ผู้จัดการติดใจอย่างเดียวไปเดินตลาดมา
ติดใจ
ที่นี่พี่ขี้หนูสวนดกมากนี่ดู งามเนาะแต่มันเหี่ยวเนาะ
เดี๋ยวท่าน
ไป มีเฝอขายด้วยเธอ
เจ้าสบายดี
ซื้ออย่างก็ครับ
ชื่อนางพร
นางพร
อาหารทานลาบแซ่บเชียงขวาง
อาหารร้านลาบแซ่บเชียงขวางเปิดมาโดนหรือเปล่าครับร้านนี้
20 ปีเลยดิ
โอ้ ต้น เปิดมา20 ปีแล้วบอก
20 ปีเลย
โอ้
แขกหลายตอนสวยซีนมื้อนึง30-40โล
อ๋อ
ซีนสด
วันหนึ่งขายเนื้อ30-40โลเลยนะ
เครื่องใน20โล
ผู้ใดมาเชียงขวางบ่ได้มากินร้านนี้
แม่นแล้ว
ถือว่าพลาดเลยเนาะ
อาหารได้แต่ว่าสถานที่มันบ่ได้
อาหารได้จังสถานที่จังไหน
สถานที่เฮาบ่ได้นะอาหารเฮาได้อยู่
อ๋อโดย อ๋อลูกค้ามาไม่พอนั่งเลยนะ
ตอนสวยเต็มหมดเลยนี่
โอ้วันนี้มาก่อนถ้ามา บ่ายโมงบ่ายสองนี่หมดแล้วเนาะ
บ่8 โมงก็หมดแล้วอาหาร8 โมงแลง
อ๋อโอ้2 ทุ่ม2 ทุ่มเนาะ ไอ้เพิ่นเคยไปเรียนอยู่ไทยบ่ไปไทยบ่ครับ
โอ้เคยเรียนอยู่
โอ้พี่เขาเคยไปเรียนอยู่ไทย
มาแม่เบิ้ล
ไปได้แล้วลูกสาว
ลูกสาว
มาซอย
<laughs> กำลังแต่งตัว
โอ้เพีย
มาแต่เช้าโหดบ่ทัน <laughs> แต่งตัว
บ่ได้นัดมาหมายครับเด้มาก็มาเลยเด้
อาหาร
พอดีเมื่อกี้ไปกินไปตลาดมา
แม่นล่ะ
เขาบอกว่า มาเด้อมากินถ้ามาถามหาร้านลาบหรอกมันต้องมาเชียงขวางละลาบแซ่บมันว่า
แม่นแล้วมีแต่ห้านนี่แหละ
เชียงขวาง
เชียงขวาง
ขายมื้อนึง30-40โลเลยเนาะ
แม่นแล้ว
ข้าราชการเนี่ยก็มากินหลายเนาะ
ซีนนั้นซีนสดแล้วแม่น30โล
โอ้
ต่อมื้อน้อยสุดได้
โอ้ขายดีคักดีแน่
เครื่องใน20โล
โอ้ย50โลเลยนะวันหนึงนะ
50โลใช่ไหม ยังมีอาหารพื้นบ้านยังมีเอี้ยนมีกบมีปลา
โอ้มีอาหาร
แล้วก็มีนกอาหารพื้นบ้านเด้พื้นบ้านเชียงขวางนะ
โดย
นกแอ่นตุ้งเลย นกแอ่น
ไปเดินตลาดมามี เอาให้เด็กกินครับนกแอ่นตุ้งนะ
นกแอ่นตุ้งอ่ะมีแต่ปิ้งทอดก็ได้
อ๋อมื้อนี้ถ้าสั่งปิ้งได้หรือบ่
มีมื้อนี้ก็มี
ปิ้งน้ำตกปิ้งน้ำตก
ปิ้งน้ำตก
ชิ้นทุบก็มีชิ้นตอนใหญ่ๆ
อ๋อสั่งชิ้นทุบละสั่งชิ้นทุบละ
น้ำตกก็มีโอ้มีหลายอย่าง
อ๋อมีอาหารป่าด้วยเนาะ
แม่แล้วปลาก็มี
เฉพาะเนื้อลาบ
หมูก็มี
ครับเนื้อลาบ30-40โลแล้วก็เครื่องในอีก
เครื่องในซาวต่ำสุดได้นะ มือน้อยมือน้อย
อันนี้ว่าลูกสาว
ลูกสาว
สบายดีเด้อไปไหนแล้วสบายดี
มาแม่เพิ่นสบายดีลูกสาว
สบายดี นี่ลูกจะคนแน่
ลูกแต่สองคน
สองคน
เพื่อนนั่นก็เหตุการณ์
อ๋อ
เพื่อนนั่นก็ค้าขาย
เครื่องของเราขายมา20 ปีพริกลาบสูตรของเราเองหมดเลยเนาะ
สูตรเราเองเลย สูตรดั้งเดิมเชียงขวาง อาหารแบบธรรมชาติบ้านนอก
ครับเลยปั๊มปตทมาน้อยเดียวพี่น้อง แล้วก็มีของ ป่าของอะไรก็มี
ซีนก็ซอยเอาบดบดแล้วมันแซ่บ
อ๋อสูตรกันลาบเอานี่เอาต้องซอยจังที่บ่
ซอยจังซี่เอาล่ะ
อ๋อ
ซอยมือจึงแซ่บ <laughs> มือเฮ็ดเองเลย
ผมมีแบบขอฟักเนาะซอยเอาจังซี่เนาะ โอ้เหมือนพี่อีทสแต็กแดกตับเลยเนาะ พี่อีทสแต็กแดกตับแกก็ซอยเอาดิ ผมเคยไปกินร้านพี่อีทมา
มาแล้วบ่ได้กินได้เนาะมาแต่เมืองไทยเมืองคนไทยบ่เฮ็ดแบบนี้ได้เนาะ
ก็มีอยู่เป็นแต่ว่าน้อย
มีแต่เส้นขวาง
ฟักเอาเนาะ
เส้นขวางแม่นะฮะชิ้นสดอาหารสด
อันนี้เขาจะใช้ เขาบอกอ๋อนี่เทคนิคอีหลีดีจริงครับไม่ต้องไปสับเขาบอกถ้าสับนี่มาแซบซ้ำซอย แต่ซอยเล็กๆ
ซอยมือ ใช้อันบดแซ่บ
วันนี้4 5 6 70 โลคนนะ มาเด้อพี่น้อง FC ลุงเด่นใครมา เชียงขวางนะครับต้องแวะมาชิมเด้อ
มาเชียงขวาง เออ มาแว่
ร้านนี้
ท่านทูตอเมริกาก็ยังมาซิมนะ
เด้อ
โอ้ มาแต่อเมริกาคนนะ
ท่านทูตอเมริกาแม่น
ท่านทูต ขอโทษ
มา
มาซิมอาหารลาบ
แขกต่างแขกนี่มาฮันนี่เด้
โอ้ โอ
แขกต่างแขก
้
ลาบแซ่บเชียงขวางแล้วมารู้จักหมดเลย
รู้จัก
อ๋อ
โรงแรมใหญ่ๆก็รู้จักดี
โดย
นายพลบ่นายน่ะ
ขนาด ทูตเชียงขวางยังมาชิมที่นี่เลยทูตอเมริกา
นัก พวกนักบิน นักบินนักอะไรก็มากินนี่
อเมริกาประจำลาว
นักบิน
ก็มา
อ๋อ คือเลยสนามบินเชียงขวางนี้มาแต่ต่างประเทศนำแล้วก็ในภายในประเทศด้วยเนาะ
เออ
แต่ว่า สนามมาแต่ไทยบ่มีบ่มีวะ
ก็มีอยู่คนไทยก็มี
หมายถึงว่าเครื่องบิน
ไปจู้อันนั้นเด้จู้อัน รถจักรอันอย่างอ่ะง่ายกันนะรถจักรทัวร์นะ
พวกฮาร์เลย์พวกนี้เนาะ
ตัวฮาเล่ฮาเล่
เออมาตลอดมากินนี่นะ
อ๋อ
มาต้องมานี่
แบบนี่เขาจะใช้นี่แหละ วัน 40-50 โลขายดีอีเลยเนาะ
ซอย แบบนี้
งัวเป็นตัวเป็นตัวนี้เนาะมือหนึ่ง
เอออยากว่าเลย ชิ้นหัวก็จากโรงงานมาเลย
วันหนึ่งงัวเป็นตัวคนนะ
ช่วงกีฬาแห้งโอ้เฮ็ดบ่ทันบ่ร้อน
โอ้
ข้าวก็มาหลายมาสัมภาษณ์
ข้าวก็มา นั่งห้องก็มานี่เลยสลายนั่งห้องเรามานี่ตลอด
อ๋อ นักร้องศิลปินดารามานี่หมดนัก
เออมานี่แหละ
ข่าวมาร้านนี้ดังสุดละแสดงว่าผมมาถูกร้านจริงๆนะ
ก็ถือว่าเชียงขวางนี่ฮะนี่อันดับเลย
โอ้โดนถูกวันนี้ ออกบ้าน
แต่ว่าราคาก็บ่แพง
และถูกเวลาพี่น้อง โดย
เออ
พี่น้องนี่คือจะบ่มีฟักกันเนาะซอยอย่างเดียวเลยเนาะ
ซอยน้อยๆเลยอยากฟักก็ได้ผู้ใดมักฟักเขาก็จังฟัก
อ๋อ บอเอาอยากสูตร บอเอาอยากสูตรของร้านเลย
เออ
อันนี้แปลกครับ
เอาแต่ผู้สั่งนะ
โดย
ผู้เขาเจ้าอยากฟักเขาก็ฟักให้ เขาเฮ็ดอันนี้ไว้ ก็อยากฟักเขาก็ฟัก
ขอทาครับ
ชิ้นดิบลาบดิบมันนี่นะลาบดิบต้องเอาชิ้นงามๆเนื้องามๆ
เนื้องามๆนะ โดย เปิดมีวันหยุดป่ะครับนี่
บ่มี
เปิด ทั้งเดือนเลย
เปิด
เปิดทุกมื้อเลยนอกจากจะไปเที่ยวเนาะ
<laughs> ทุกวันเลย ไปเที่ยวก็ให้ลูกสาวเปลี่ยนกัน
อ๋อเปลี่ยนกันไปเที่ยว
เออเพราะว่าลูกค้าประจำหลายเลย
อ๋อ โดย
เฮาปิดร้านบ่ได้
เปิด365วันพี่น้องมาวันไหนก็ได้กิน
มาวันใดก็ได้กิน
เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มเนาะ
แม่แล้ว 6 โมงเช้า
เปิดตั้งแต่ 6 โมง
6 โมงเช้าเขาเจ้ามาเมื่อนี้4-5จุเลยดิ
โอ้
6 โมงเขาเจ้ามาเลย
ครับ
เออ
ข้าราชการทหารอะไรมากินได้หมด
ฮอด 8 โมงแลงก็หมดอาหาร
ครับ เดี๋ยวรอไปชิมเนาะเดี๋ยวเราไปนั่งรอเด้อนี่แกงเพียพี่น้องเพียผม
<laughs>
มา30 กว่าปีแล้วมีโอกาสมากินดูจิ้นทุบบ่นี่
นี่มีแต่แต่งานหมดชิ้นทุบเออชิ้นทุบ
จิ้นทุบเนาะ ทุบแล้ว ทุบเลยพี่สาว โอ้
จิ้นทุบ
จิ้นงัวเนาะ พี่น้องเดี๋ยวเรากินพร้อมกันนะเราไม่ใช่ EP แรกเมนูแรก สบายดี สบายดี ตัวนี้ โอ้ เนื้อทุบเชียงขวางพี่น้องดูเมนูน่ากินมากเลยนะกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ ร้านนี้เธอท่านทูตอเมริกามาชิมนะจ๊ะ
ว้าว
เขาบอกศิลปินดารานักร้อง
มาเพียบเลยบ่
มาเพียบขายมา20 ปี คิดว่าร้านลาบขายเนื้อวันละ60-70 โลอ่ะ
ตรงนี้นี่
เฉพาะเครื่องใน20 โล
ว้าว
เรามาถูกที่ถูกทางมาก
ขอบคุณไอคนดีมาเด้อ
แล้วก็นี่เป็นผักที่เชียงขวางครับพี่น้องโอ้มียอดกระทกโลกด้วยนี่เนาะ นี่ยอดกระทกโลกครับก็มี ผักหลายๆอย่าง จิ้นปิ้งจิ้นตุ๊บ น่ากินมาก หิวข้าวแล้วเนี่ย
หิวข้าวตัว
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ EP ต่อไปมาเชียงขวางต้องไปเที่ยวไหนรู้ไหม ขึ้นชื่อที่สุดของเชียงขวางใครมาเชียงขวางต้องไปเที่ยวที่นี่
ที่ไหน
ทุ่งไหหิน
โอ้
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเสร็จเราจะไปทุ่งไหหินกันครับ ข้างหลังแล้วว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่
สถานทูตเป็นเต็
มีแบบนักร้องศิลปินมากินกันเยอะ ก็น่ากินนะเนี่ยเนื้อแห้งๆเนื้อวัวครับ อุ่นๆเลยนะพี่น้องจานยังอุ่นๆอยู่เนี่ยก็ฉีกกินทีละนิดทีละนิดแล้วก็กินกับข้าวเหนียวที่เขานึ่งมาใหม่ๆนะก็ น่าจะเจริญอาหาร
หอมอีหลีล่ะ
นะ
หอมอีหลี
ชิมเลยชิมได้เลยใช่ไหม
เส้นได้เลยป่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกินด้วยกันเดี๋ยวรอลาบแล้วก็ ชิมเลย ถ้ามันไม่ทุบอาจจะแข็งไหมทุบแล้วนุ่มๆเนาะ
มันหอมคือสีหลายๆแดดของลุงตาลล่ะ
อ๋อเขาเหมือนเขาไปตากแดดเดียวมันก่อนนี้นะแล้วเขาก็มาย่างเนาะไฟอ่อนๆเนาะแล้วก็
ใส่เกลือใส่พริก
ทุบให้มันนุ่มๆเนาะ
หมักเกลือกับพริกแค่นั้นเหรอเนี่ย อร่อยอ่ะลุงเด่นกินกับข้าวเหนียวร้อนๆโอเค
แซ่บหลายเดี๋ยวมาละแกงเพี้ย อันนี้ถ้ามาที่ลาวเป็นเมนูที่ ผมชอบกินมาก
แกงเพี้ย
แล้วก็ให้ถ้วยใหญ่โอ้ยสดร้อนๆเนาะ
หม้อนึงเลยเนี่ย
อุ้ยเครื่องในแบบเน้นๆเลย ซดน้ำแกงแล้วเธอ ดูน้ำลายไหล กินข้าวด้วยเนี่ยโอ้ต้องใส่ผักอีเลิศเนาะ
ใส่ผัก
ผักคุณเลิศ มีผักคุณเลิศมี ไม่เรียกเขาทีผักคุณเลิศ น่าจะมีผักอีเลิศนี่แหละ พี่น้อง หอมกลิ่นนี่ผักอะไรเนี่ย
ผักอีเลิศนี่
ผักคุณเลิศ นี่แกงเพี้ยสูตรคนลาวครับเมื่อเดือนไปแกงให้นาเล่กับยายทันชิมนะ ดูถ้วยใหญ่มันใหญ่แล้วดูคอเนี่ยไม่ใช่ช้อนนะพี่น้องเขาให้ทัพพีมาอย่างนี้เลยนะแสดงว่าถ้วยเราใหญ่มาก คนน้ำลายไหล เคยไปแกงให้นาเล่ชิมกับยายทัน ซื้อเนื้อมาลาบแล้วอันนี้เหลือเราก็เลยเอามา นี่กิน
เราเลยว่ามันคือแกงอ่อม งัวหน่อย
เดี๋ยวจะไปชิมแล้วเดี๋ยวรอดูลาบเรา สั่งมา3อย่างคือมาที่ลาวไม่ต้องสั่งกับข้าวเยอะเพราะว่า สั่งเฝอเขาทีถ้วยเขาใหญ่
ถ้วยใหญ่มากหนูสั่งเฝอไปนะ อยากกินเฝอ
อ๋อเดี๋ยวผู้จัดการสั่งเฝออีกนะ มีเฝอมีแกงเพี้ยมีลาบ
มีจิ้นทุบ
มีสิ้นทุบ
จิ้นทุบนี่ใส่ได้เลยแซ่บ
เดี๋ยวชิมดูหน่อยก็ได้
หอม มันเด็ดแซ่บ
หอมจริงเนาะ
หอม
มันชิ้นงัวบ่
งัว
เขาหมักเครื่องอะไรบางอย่างอ่ะ
มีเกลือกับพริก
มีพริกไทยอะไรด้วยครับพี่น้อง มีพริกหน่อยๆแซ่บแท้พี่น้อง
แซ่บ
หวานเนาะ ข้างนอกนี่มันกรอบๆแต่เนื้อข้างในนี่หวานแล้วก็มีกลิ่นบอกไม่ถูก
ซ้ำนี่นี่นะกินข้าวอิ่มเลยได้นี่
แม่นบอก
ข้าวปั้นใหญ่ๆแล้วก็จิ๊บ
แล้วทำไมเราสั่งเยอะจังโอ้อร่อยมากซื้อกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
นั่งวะซื้อกลับบ้านได้บ่
ซื้อใส่รถไปอย่างเงี้ย
มันไม่ได้ตากแดดมันก็จะนี่อีกอ่ะเราอยู่หลายวัน ตากบนหลังคาลุงเด่นเอาไปบ่ลองถามซื้อมึง
แซ่บแท้พี่น้องเดี๋ยวรอดูลาบเราแป๊บหนึ่ง
แซ่บ
มาแล้ว โอ้ลาบเชียงขวางบ่
ลาบบ่
มาเบิ่งเนี่ย โอ้ ลาบงัวเชียงขวางพี่น้องโอ้ยไม่เคยเห็นนะ มีหัวปลี มีเครื่องในลวก แล้วก็เนื้อมันเป็นออกสุกๆหน่อยเนาะ เมื่อกี้เราถามว่าจะเอาสูตรมะนาวหรือจะเอาสูตรเปรี้ยวนี่เราเอาสูตร ขมครับพี่น้องสูตรใส่ขี้เพี้ยโอ้
อ๋อนี่ลาบแล้วใช่ไหมนี่
ลาบน่ากินไหม
น่ากินมาก
น่ากินมากพี่น้อง
นึกว่าลุงเด่นสั่งแบบก้อยหรือว่าอะไร
แต่ร้านนี้เขาบอกไม่มีลาบเขาจะ เรียกยังไงเขาจะสับสับสับอย่างเงี้ย
อ๋อซอย
ความอร่อยความอร่อยของเขาคือมีการสับเขาจะไม่แบบ ไม่มีลาบไปอ่ะเดี๋ยวนั่งกินเลย
เรือเข่าเนาะ
ครับเดี๋ยววางไว้เดี๋ยวพี่จะไปนั่งกับเธอแต่แสงกำลังสวย โอเคพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อใครยังไม่ได้กินข้าวก็เตรียมกับข้าวกับปลามาครับไปต่อ เดี๋ยวจัดมานะ
ว้าว
มาละ แสงทำไมสวยจังเลยเนาะ
มันจะมาแย่งกินเนื้อ
แสงดีมาก ที่ไหนดีวะ
เอาแล้ว
บอกเจ้าของห้างซอยเนี่ยได้บอก
นี่น้ำพริก
อันนี้แจวกินกับหยัง
ยอจำแจว
โอ้ ที่นี่ มีแจวถ้าเราดูจาก EP ก่อนหน้าตลาดเนี่ยเขาจะมีน้ำพริกเยอะมากน้ำพริกที่นี่ นี่เขาแถม แจ่ว
อันนั้นอย่างเนาะอันนี้เฟอร์บ่
เฟอร์บ่
โอ้ฮ้อนฮ้อน
โอ้โถ โอ้
สวยคักบ่
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นเฟอเนื้อเนาะ บอกแล้วที่นี่สั่งถ้วยหนึ่ง โอ้โห ผักอีก ถึงว่าลูกค้าเยอะ อย่างนี้ไหมเธอ
จะกินเม็ดบ่ล่ะ
สะใจพี่น้อง โอ้โหนี่เป็นข้าวแบบ ข้าวญี่ปุ่นอะเม็ดเล็กๆนะครับแม่เม็ดมนๆเป็นตาแซ่บแท้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ซิมลาบเชียงขวางกันเด้อ
ป้าโท
ได้ เออ
อร่อยอร่อยที่เท่ากินมาเลย นัวค่ะเนาะ นัวไหมอร่อยมาก
สุดยอดเลยพริกไทยแบบเน้นๆแล้วน้ำซุปในการตุ๋น
โอ้ถึงว่าถึงว่า
เคี่ยวแบบ
สมกับคำที่เพิ่นว่าอยู่ดอกดาราอิหยังก็มากินนี่หมด
มาสองคนสั่งกินไม่หมดนะพี่น้องเนี่ยเบิ้ง อะไร
ขอบคุณครับกะปิ
โอ้แต่เข้าใจกะปิ นี่ หัวปลีครับพี่น้อง
บ่ฮู้แต่เพิ่นใส่จังซี่บ่
โอ้แซ่บอยู่ด้วย
อืม ร้านลาบแซ่บเพิ่นว่า
ลาบแซ่บแท้
ซื่อ สมชื่ออีหลี ลาบแซ่บลาบแซ่บ ป้าโทกินข้าวตากแดดต่อบาดนี้
แสงกำลังสวยเธอ
สวยก็สวยเฮา
สด แกงเพี้ยฮ้อนเนาะ
มาเด้อ FC ค่ะกินแกงเฟอ
แกงเฟือ
แกงเฟอ
โอ้หอมขี้เพี้ย
อืม อืม
เออนี่แหละแกงเพี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้
ไหนคุณบอก
ใช้ได้เลยครับ
อ๋ออันนี้คือลาบเพิ่นเนาะ
ครับ
ซุปนิด
พี่น้องเลย
ๆอืม
มากิน3 วันติดก็ได้นะละอย่างเงี้ย
เนาะ อืม
ตอนเย็นมาถ่ายช่องแฟมิลี่ดีกว่า
มากินอีกเด้อ
มีปลาไหลมีกบ มีปลาไหลมีกบมีอะไรอีกนะหลายอย่างเลย
ร้านนี้มีหลายอย่าง ป้าโถ กินหอดยายท่านเถอะ
จริงๆเหรอครับ
เฝอแบบนี้ต้องคิดถึงยายท่าน
ก็มีแจ่วให้สองแบบแจ่วพริกแห้ง แจ่วพริกหนุ่ม
อืม
พริก
เป่าในเด้อ
เปรี้ยว ครับ
น้ำพริกอร่อยเหรอ
ออกไปทางเวียดนามหน่อยๆนะ ก็ เป็นน้ำพริกที่เรากินน้ำพริกเข้าไปปุ๊บแล้วเปรี้ยวแบบเหมือนดองกับน้ำส้มสายชูอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ใช่นะแต่ว่า น้ำลายวิ่งหายืดเลย
น่าจะเป็นพริกที่เขาดองนั่นแหละเนี่ย
อร่อยจริงครับพี่น้อง ร้านเปิด6 โมงเริ่ม เปิด6 โมงปิด2 ทุ่มเปิดทุกวัน365วันไม่มีหยุด ครับ
ลุงเด่น ขออนุญาตให้ลุงเด่นมองสาวก่อน สาวติวเขากล้องขาวมากเลย
มาเร็วสาวมากินลาบน้ำลุงเด่น สาวอยู่โชว์รูมคุณใดเนี่ย
แซ่บอีดีแซ่บอีดี
แต่ว่า จาก เวียงจันทร์มาเนี่ยไกลมากนะพี่เนาะ
หยุดต้องอยู่ให้คุ้มเด้อ ลุงเด่นว่ามีสนามบินด้วยไม่ใช่เหรอ บินมาเลยก็ได้
น่าจะเป็นสนามบินภายในประเทศ
นั่นละ คนเวียงมะ คนเวียงบินมาเลยก็ได้ไม่ต้องขับรถมา
ขับรถไกลมากเลย
ไกล
วันเต็ม
เฝออร่อยมากเลยอ่ะ
ลาบก็แซ่บ ผักอะไรร้ายพี่น้อง เชียงขวางนี่เขาเป็นเมืองหนาวไง เขาปลูกผักได้ตลอดทั้งปี ขออนุญาตเช็ดช้อนเลยพี่น้องดู แซ่บๆเลย ตัวต่อไปแล้ว
ขอซิมนะ ข้าวเหนียวโอ้ยยังกระดีกินเมื่อน่ะ
มะเขือ เราว่าสองสามอย่างจะไม่พอกินนะ
มาที่ลาวนี่ ต้องดูถ้วยเขาก่อนนะปริมาณถ้วยถ้ามาแบบคนเยอะๆเนี่ยสั่งเยอะได้อยู่ถ้ามาสองคนนี่ ห้ามเกินสามอย่าง
เมื่อกี้ว่าสั่ง ผัดเผ็ดปลาไหลอีกนะ ผัดเผ็ดปลาไหลผัดเผ็ดกบอีก จิ้มปิ้งก็แซ่บพี่น้องเอ้ย จิ้มกับเจียว พริกแห้ง ออกเปรี้ยวเหมือนกันหน่อยๆแต่ว่านัวมาก อันนี้จริงๆถ้าไปสวนนะมีอันเดียวนี่พอแล้วนะ
แม่น
ไปเดินป่ามีข้าวเหนียวมีอันนี้ก็ อิ่มแล้ว สะใจ
เฟือก็ดีกินข้าวเหนียวก็ดีกิน
เอาตามสบาย ทั้งช้อนทั้งตะเกียบทั้งเนี่ยพี่น้องเลย พี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ก่อนแล้วเนาะ ลาบปิ้งก็นึกว่าจะเป็นลาบเหนียวๆคือบ้านเฮาบ่แม่นเนาะ
เป็นเอกลักษณ์ของเขา นี่เป็นลาบน่าจะเป็นลาบสุกเขาคิดว่าเราคงกินสุกละเดี๋ยว EP หน้า พามากิน
เอาลาบดิบดิ
พามากินก้อยที่พี่น้องเด้อ นี่มันแบบลาบสะดุ้ง พักอะไรล่ะเด้อ แซ่บแห้ง
แดด
อย่าเชียงขวางไม่ร้อนหรอก เพราะเธอบังให้ฉัน นี่มองหุ่มๆกับไปอยู่เนาะ ไกลแค่ไหนก็จะมาคุ้มค่ามาก
ต้องแก้ข้าว
เอ้า
กินลาบเราต้องมี
โอ้ขอบใจได้เลย สูตรเชียงขวางบอกครับนี่น้อง
ฮะ
สูตรเชียงขวางเอามา พี่น้องเจ้าของร้านเขาใจดีมีเมนูให้ชิมหน่อย กินข้าวแซ่บมาเอาวะ
ต้มนี่ก็แซ่บ
สาวน้อยตกเตียง
โอ้
สาวน้อยตกเตียง
พี่น้องเลยเอาเด้อ โอ้ไม่ก็ คักเลยประเทศนี้ สดแกงกัน <laughs> ไม่ร้อนนะครับที่นี่หนาว โอ้โหพี่ มีคนเข้าไปตรวจลำไส้ผมอยู่ตอนนี้
<laughs>
ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
ไปเกลี่ยพื้นที่ให้
เคลียร์พื้นที่เลยร้อนเลยทีนี้ เดี๋ยวเหงื่อแตกแน่ เด้อพี่น้อง จากอันหน้า
เอาก็สิเอา
พอเอาสองเอาสองอันพอละตอนนี้ กินข้าวแซ่บเนาะ ได้ใจได้ใจ
อร่อยเฟอมาก ไม่ต้องปรุงเลยอะ ใส่แค่ถั่วกับมะนาวลงไป
พี่น้อง ผักพื้นบ้าน พริกสด
อืม
เข้ากันดีครับ
ที่จริงเฝอเขาให้กินกับกะปินะ
กินกับกะปิแล้วกินกับมะเขือ
เอา
เมื่อคืนที่เราไปกิน ที่เชียงขวางเนี่ย เราเอามะเขือไปดองนะ
เอามะเขือดองก็อร่อย
อร่อยกรอบกรุบเลย อะไรที่มันแบบ ประมาณว่าเมื่อก่อนที่นี่อาจจะหนาวมากเขาก็จับทุกอย่างไปดองให้เก็บกินไว้ได้นาน ยอดกระทกลกเนี่ย สังเกตให้ดีว่า ลาบที่นี่ เขาไม่ใช้ใส่พริกแห้งนะพริกป่นนะเขาใช้พริกสด คนที่นี่ชอบกินพริก คิดว่าอาจจะหนาวมั้งแต่มันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะ ที่เราไปเดินตลาดอีพีก่อน สังเกตดูว่าจะมีพริกแบบ
พริกดองพริกอะไรเงี้ยนะ
ดองใส่กระขวดน้ำปลาไว้เยอะเลย แล้วเวลากินลาบมีกับหัวปลีครับ มันก็เข้ากันดีมันออกมันๆนะ กรึบๆอร่อย เข้ากันดี
อืม
ถั่วก็เป็นถั่วแบบบ้านๆ
เฟอนี่อัน สั่งถ้วยเดียวกินสองคนได้เลยเด่น
ไล่เลือดไล่ลมดีมากเลย เป็นกับข้าวที่ข้ามประเทศลาวมาวันนี้เป็นมื้อแรกที่อร่อยที่สุดเพราะว่าเรากำลังไม่ได้กินร้านไหนที่เป็นแบบดังๆอ่ะวันนี้ร้านนี้ดังสมใจอยาก อร่อยแซ่บสุดดู เหงื่อไหลตืดๆเลยเหงื่อไหลไม่ใช่ไหลอันนี้นะ เจอ น้ำหัวเสือประเทศลาว เหงื่อไหลเลยแซ่บกินอันนี้เล่นๆไป แซ่บคัก อันนี้เดี๋ยวขอใส่ถุงแล้วก็เอาไว้ข้างๆรถ
<laughs>
ขับรถไปเคี้ยวบนหมากฝรั่งเลย
ข้าวเหนียวนำ
ชมวิวไปก็
มีข้าวเหนียวสักก้อนหนึ่ง
แม่ข้าวเหนียวกินเล่นๆมันก็อร่อยเลย พอแบบย่างแบบแห้งๆนะแล้วเวลาเราชิมมันจะออกมันๆเค็มๆมันๆมันก็จะแซ่บถูกใจเลย มาเชียงขวาง มาเชียงขวางเราลองแวะมาชิมนะครับพี่น้องลาบแซ่บเชียงขวางนะเดี๋ยว EP ต่อไป มุ่งหน้าสู่ทุ่งไหหิน อยากมา เกิน10 ปีผมอยากมาที่นี่เกิน10 ปีแต่ผมไม่มีโอกาสได้มาวันนี้เป็น ครั้งแรก คงจะอยู่เชียงขวางสักคืนสองคืนอยู่เพราะเรามาแค่ เราต้องเอาแต่แถวนี้เองเรายังไม่ได้ไปไหนไกลๆนะเดี๋ยว เย็นนี้อาจจะมีคนมาสมทบเราด้วยล่ะต้องรอดูแล้วเราจะไปที่ ซำเหนือมี FC ลุงเด่นเขาจะพากินพาเที่ยวเหมือนกันลองรอติดตามขออยู่เชียงขวางสักวันสองวันนะครับพี่น้องก็ใครผ่านไปผ่านมาเชียงขวางลองแวะมาชิมดูรับรองถูกใจถูกใจแซ่บหลาย แซ่บหลายขอบใจนะเจ้เดี๋ยวมื้อหน้ามาชิมใหม่ครับใครมาเชียงขวางก็แวะมาชิมเด้อพี่น้อง
เจ้า เด้อ อย่างก็ตามนี้โลดบ่เป็นหยังแค่ว่ามันบ่ถูกอกถูกใจหยังนะ
โดย โอ้แซ่บหลาย
เนาะ
ให้เต็มเลยให้เต็มให้ดาวเต็มร้านนี้
บางเทื่อมันจืดมันเค็มมันหยังก็มี
แซ่บแซ่บถูกใจนะครับ
ตามนี้โลดบ่เสียใจเด้
ด้วยพี่น้องอันนั้นมีหน่อยนะเขาบอกว่า หมูที่หน้าตาหน้าเหมือน หมูเนื้อหน้าเหมือน
หน้าเหมือนหมูตีนเหมือนหมา
หน้าเหมือนหมู หน้าเหมือนหมูตีนเหมือนหมาคนลาวเอื้อนอย่างครับนะ
นี่ หมูลึง
หมูลึง
อันนี้ยังที่ โอ้ยเสียดายเห็นวานนี้เนาะเป็นโตสำนี้เลย
อ๋อ
เจ้าไปเลย
โอเคแค่ได้เห็นแค่นี้ก็โอเคแล้วครับเนี่ยหมูลึงหมูลึง
หมูลึง
หน้าเหมือนหมา
หน้าเหมือนหมาตีน หน้าเหมือนหมูตีนเหมือนหมา
หน้าเหมือนหมูตีนเหมือนหมา อ้าวมีโอกาสมาชิมเนาะลาบแซ่บเชียงขวางไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะไปเที่ยวทุ่งไหหิน
เจ้าเจ้า มาเชียงขวางมาแว่เด้อ
ไปทุ่งไหหินแล้วก็ไปจุดชมวิวเนาะแล้วก็ไปดูแล้วผู้ร้อน
ชมวิวขึ้นภูช้าง
โดย
ภูช้างแล้วก็ชมวิวเชียงขวาง
แล้วก็ไปน้ำอุ่น
แล้วก็น้ำอุ่นเมืองคำ
น้ำอุ่นเมืองคำเนาะโอ้โดยขอบใจเด้อ ไปแล้วพี่น้องเจอกันในคลิปหน้าครับมีโอกาสเรามาชิมนะครับรับรอง แซ่บแน่นอนร้านนี้ถูกใจแน่นอนครับ
ได้มาแล้วแซ่บต้องแซ่บเลยเนาะ
จ้าจ้าจ้าแซ่บแซ่บครับแซ่บ